พื้นที่เล็กๆ ของบ้านโพนจาน อำเภอโพนสวรรค์ จังหวัดนครพนม เป็นที่ตั้งของชุมชนชาวไทโส้มาเป็นเวลาช้านาน วิถีชีวิตของชาวไทโส้ยังคงสืบสานวัฒนธรรมและประเพณีดั้งเดิมที่สืบทอดจากรุ่นสู่รุ่น โดยเฉพาะการนับถือผี ซึ่งชาวไทโส้ยังคงมีความเชื่อเรื่องผีและสิ่งเหนือธรรมชาติอยู่มาก และความเชื่อนี้ยังคงมีอิทธิพลต่อชีวิตประจำวันของชาวไทโส้อยู่ตลอดมา ชาวไทโส้แบ่งผีเป็นสองประเภทคือ ผีน้ำและผีมูล ผีน้ำเป็นผีธรรมชาติ เช่น ผีไร่ ผีนา ผีป่า และผีเขา ส่วนผีมูลเป็นผีที่มีเชื้อสายจากบรรพบุรุษ
อย่างผีน้ำเนี่ยมีผีอย่างในยาย
ผีน้ำแล้วก็ผีมูล
ผีน้ำผีมูลเนาะอย่างผีนาผีป่าผีเขานี่คือเฮาเอิ้น
ผีนาผีเป่านี่เอิ้นนี่แปลว่า
รวม
ผีน้ำ
ผีน้ำ
เอิ้นรวมกันว่าผีน้ำเนาะ
บ่แม่นผีมูลผีน้ำ
ผีมูลและผีพ่อผีแม่ผู้
ผีพ่อผีแม่
บรรพบุรุษ
พระบุรุษของเฮาผีมูล เอายายสิเป็นแม่แก้วแม่ครูนะยายก็บ่เชื่อผีเจ็บไข้ได้มีเป็นแต่เดือน8จนฮอดเดือน1เดือน2แม่บอกว่าให้ยาวยาวยายบ่มักผีบ่เชื่อผี คำผีคำบ่เห็นเนาะ ก็บ่เชื่อแหละกินยาก็เมื่อยกินไปโรงพยาบาลใส่ก็ไปไปโรงพยาบาลก็ใส่ก็ไปจักละครจักสกลแล้วไปก็บ่เซาแม่ละว่าเยานะยาเสร็จว่ายายจัง เยา พังแม่แล้วก็เยาแล้วก็ ดีค่อยไปดีไปยับไปยับไปทอดเส้นผ้าง่ายทอดเส้นใหม่แล้วดี เยาคุมออกแล้วผีหมอออกนี่คือเว้านี่นะเป็นแม่ ลูกเลี้ยงเพิ่นแต่กี้บัดแล้วละกายลูกเลี้ยงแล้วเป็นแม่ครู
กำหนดเวลานั้นใดยายในการพิธีลงนี่
โอ้ ลงสนามนี่ก็มืองามยามดีไปเบิ่งเลขเบิ่งยามซะก่อนแค่เพิ่นว่ามือนั่นมือนี่เฮาจะค่อยลงลูกเอ้ยมันจังเจ็บบ่ได้ไข้บ่มีลงมือบ่งามยามบ่ดีผัดเป็นเจ็บเป็นไข้ก็มีเฮาต้องลงหามือหายาม มือ6ค่ำบ่7ค่ำก็ดี11 12มืองามยามดีจังลงเฮาจังอยู่ดีมีแฮงเจ็บบ่ได้ไข้บ่มีให้รักสมให้นารักษาให้ดีแหละลูกหลาน เดือน 4ต่อเดือน 5ลงสนาม มืองามยามดีจังลงลูกไปพ้นตกผ้าลงน้ำสุห้อง มันจังถึกแค่ว่าเฮาลงก่อนนี่มันบ่อยู่ดีมีแห้งบัดนี้ให้พ้นสุตกเทื่อนึงสองเทื่อแหละน้ำสุห้องสุห้วยจังลงจังอยู่ดีมีแห้ง เยาเป้าลงสนามแล้วเยาเป้าซะก่อน เยาเป้ามือนึงแล้วก็ฮีดบ่ให้มองคล้องบ่ให้เศร้าคันแปดไว้หน้าคันห้าไว้หลัง มากีบกอกยามีมาเหล้าขวดนึงแหละ ลงอันยาวเป้านี่ฮะ น้ำส้มก็มีไข่ เงินบาทหนึ่งเง้า มือเรือนยาวเป้านี่แหละก็ลูกศิษย์ลูกโยมก็มาแล้วเบิ่งขัน เบิ่งขันผู้ใดสิมีผีไหม บ่มีก็ได้แค่มันมีก็ไข่ไก่จังลุก แค่บ่มีก็บ่ได้ลุก
เครื่องเซ่นไหว้นี่ยายในเฮ็ดพิธีแซงสนามนี่ยายมีหยังแหน่ยาย
โอ้เพียงลงสนามเฮาไอ้มีคันแปดไว้หน้าคันห้าไว้หลังหมอนลูกเอ๋ยน้ำหอม เหล้า ง้าว น้ำส้มน้ำหอมแหละ อันมีกก ต้นน้ำไม้หันสองต้นอัน ใบกล้วยเฮาก็สองคันเสียดอันนึง
ยายยังได้มาเป็นลูกเลี้ยงอันแม่แก้วนี่จ้ะยาย
ยายบ่สำบายไปเอ็กซเรย์หมอว่าเป็นลำไส้เป็นแผลเวอะว่า ไปหาหมอก็เมื่อยว่าไปแล้วบ่เซา บัดนี้ละไปเบิ่งเถียน ไปเบิ่งเถียนแล้วพันว่าพี่อยากอยู่นำ เราแม่แก้วมาเยามาเยาแล้ว เลยเป็นพี่หมอเลยจนเย็นนี้แล้วเศร้าแม่ก็ได้
ทีแรกก็บ่สบายไปกรุงเทพพู้นแหละ ทำงานอยู่กรุงเทพ บ่สบาย มีแต่อยากมา อยากมาอยากมาขนาด มาก็เลย ไปหาหมอคือว่านะ ไปหาหมอไปเฮ็ดอะไรก็บ่เซาหมอเพิ่นก็ว่าบ่มีหยัง บ่ได้เป็นหยังก็ยาแก้ปวดธรรมดา แล้วก็เมื่อยไปแล้วไปเบิ่งเทียน เบิ่งเทียนแล้วว่าผีผีอยากอยู่นำผีนำหน้าหั้นแล้วว่า อยากอยู่นำ ก็เลยให้แม่แก้วมาโอบ โอบแล้วก็ออกแล้วก็ฟ้อน จนเท่าคุมื้อนี่แหละ
โอ้การเป็นลูกเลี้ยงนี่ยายเฮ็ดหยังแหน่จ้ะยาย
ก็เป็นลูกเลี้ยงก็เฮาเป็นเพิ่นแล้วก็เป็นลูกเลี้ยงเพิ่นแล้วก็มีสิ้นผืนแพรวาไปสมมาคารวะเพิ่นเฮาเป็นลูกเลี้ยงเพิ่นเป็นแม่ อาลูกแก้วเพิ่นเพิ่นว่าลูกแก้ว เฮาก็เป็นลูกแก้วเพิ่นแล้วก็มีไปสั่งเฮาก็แต่งให้เพิ่นหมดแหละ แล้วก็ควบปีมาก็เพิ่นบอกว่าเอาได้ปะนอในแซงสนามได้จะหั่นเฮ็ดหั่นเฮ็ดนี้เฮาก็แต่งแล้วเครื่อง
อืม
ข้าวหมากกอกยาดอกไม้ดอกตอกเฮาก็มาห้อยแล้วเฮาก็ไปลงสนามนะเพื่อนมาพรนะเพื่อน
คุณค่าของความเชื่อ ของชาวไทโส้นี้นะคะ คุณครูจะมองเห็นเยอะมากเลยลูก ตั้งแต่เรื่องของความกตัญญูกตเวที ความกตัญญูนี้คุณครูจะมองเห็นทั้งของในส่วนของแม่แก้วลูกเลี้ยงนะคะ ลูกเลี้ยงที่แสดงต่อแม่แก้ว แล้วก็มองเห็นคนในครอบครัว ที่แสดงถึงความกตัญญูกตเวทีต่อกัน ลูกเนี่ย บางครั้งนี่ไม่เคยเลยทั้งปีเนี่ยหาเสื้อผ้าสวยๆให้คุณพ่อให้คุณแม่ใส่ นะคะ ในวันนั้นเนี่ยลูกก็ต้องหาเตรียมไว้ แทบจะไม่ได้นอนนะคะ เตรียมแม่ชอบผ้าถุงผืนไหน ลายไหนก็ต้องหามาให้ ตัวพิธีกรรมแซงสนามนี้นะคะ จะเป็นกุศโลบายในการสั่งสอนอบรมลูกหลานหรือคนในชุมชนเนี่ย ให้มีความรักความสามัคคี เป็นแบบอย่างในการในวิถีชีวิตของชาวไทโส้ นะคะ เป็นกุศโลบายเลยล่ะนะคะ เอาไว้สอนลูกสอนหลาน ถ้าเราทำตามทำแบบอย่าง ทำตามที่ท่านอบรมสั่งสอนของเรา เราก็จะเป็นคนดีได้แน่นอนลูกนะคะ เราเคารพในสิ่งที่เรามองไม่เห็น เราเชื่อในสิ่งที่เรามองไม่เห็น แต่เราประพฤติปฏิบัติตามที่พ่อแม่เราพาทำเนี่ย คุณครูเชื่อแน่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ยจะทำให้ลูกหลานที่ในฐานะเป็นลูกเนี่ยเป็นคนดีได้แน่นอนลูกนะคะ
พุทธกับผีเนาะ พุทธกับผีนี่ก็ที่อาตมาได้บอกว่าตอนนั้นศาสนานี่ยังไม่เจริญรุ่งเรืองแต่มีแล้วแต่ยังไม่รู้จักแนวทางการปฏิบัตินะ แต่ไทโส้เนี่ยเขาจะเชื่อ ผีก่อนอันดับแรกนะแต่การทำบุญในการฮี12 คอง 14ก็ทำปกตินะโยม แต่จะทำอะไรก็ตามต้องเอา เชื่อผีก่อนคือต้องเซ่นไหว้ผีคือต้องบอกกล่าวนะ พุทธกับผีเนี่ยก็เลยมันอยู่ด้วยกันนะคือ ไม่เบียดเบียนกันนะคุณโยมการดำเนินชีวิตเนี่ยมันก็เลยว่า เราทำแล้วคุณโยมคือ ไม่เบียดเบียนซึ่งกันและกันเราปฏิบัติแล้วเรามีความสุขนะฮะครอบครัวคนรอบข้างแล้วก็ความสามัคคีของ ชาวบ้าน นะฮะตอนนี้ก็เลยก็ต้องอาศัยตรงนี้ด้วยนะตั้งแต่บรรพบุรุษเราก็ไม่ได้ทิ้งนะคุณโยม ปัจจุบันนี้ก็ยังมีนะก็ยังมีไม่ได้ทิ้งนะฮะแม้แต่บ้านอาตมาเนี่ยก็ยังมีนะฮะ
ความศรัทธาและการนับถือผีของชาวไทโส้นั้นจะเลือนหายไปตามกาลเวลาหรือเปล่าเจ้าคะ
ตรงนี้นะอาตมาก็ อาตมารับรองได้เลยคุณตราบใดที่ไทโส้ยังมีชีวิตอยู่ ลูกหลานไทโส้เนี่ยการนับถือผีพุทธกับผีเนี่ย ไม่เลือนหายไปจาก กันนะคุณโยม ถ้ามีไทโส้ตรงไหนเป็นพิธีกรรมมันก็จะมีตรงนั้น นะจะไม่เลือนหายแล้วก็จะไม่หดหาย
ไปเรื่อย
บ่ได้เฮียลูกเอ๋ยบ่ได้เฮียคือว่ายายนี่ตายปุ๊บกับลูกหลานแทน เฮ็ดให้เฮ็ดนามันก็มาอยู่นำ อยู่นำลูกนำหลานหั้นแล้ว
สิ่งนี้ถ้าจะให้คุณครูตอบก็คงตอบไม่ได้เนาะว่ามันจะหายไปหรือจะยังอยู่ แต่เท่าที่เรารู้เนี่ยจะมีการสืบทอด นะคะจากแม่สู่ลูก เห็นมาก็หลายรุ่นแล้วนะคะ ครูคิดว่า นะคะถ้ายังมีพิธีกรรมอยู่เนี่ยตัวพิธีกรรมนี้จะเป็นกาวใจ นะคะกาวใจสารสายใยของคนในชุมชนในครอบครัว ที่ดีเลย นะคะ จะอยู่จะสืบทอดต่อไปหรือจะหายไปก็ขึ้นอยู่กับลูกหลานทุกคนเลยค่ะว่าเราในเชื่อในสิ่งที่คุณพ่อบรรพบุรุษได้สร้างภูมิปัญญาสิ่งเหล่านี้ไว้ไหมนะคะก็เป็นหน้าที่ของลูกหลานว่าจะสืบต่อหรือไม่ล่ะคะขอบคุณมากลูก
ให้อยู่ดีมีแฮงเด้ออ่อนเราะออกคู่หัวหน้าตาคนเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามี มีแต่ความสุขความเจริญสุขกายสบายใจเงินปีให้เลื่อนเงินเดือนให้ขึ้นให้นั่งคู่อยู่พร้อมมีแต่ความสุขความเจริญแหละ เจ็บอย่าได้ไข้อย่ามีแข่งปานผ้ากาปานตะเวนเราะออยู่ดีมีแฮงเด้อก่อนเจ้า คู่หัวหน้าตาคนนั่นแหละผู้มานำก็ดีอย่าพ่อก็ให้อยู่ดีมีแฮงคือกันเจ็บอย่าได้ไข้อย่ามี มีแต่อยู่ดีมีแฮงสาธุลูกหลาน